จัดอันดับ 7 ราศีมีโชค 16 กันยายน 2566 ครับ
สำหรับพี่ๆน้องๆที่ต้องการเข้ากลุ่มเฮฮาภาษาหวยนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเพียงแค่ 555 บาท ตลอดชีพเลยนะครับ สิทธิประโยชน์ของท่านที่จะได้นะครับ 1. เลขเด่นประจำวัน 2. เลขปิงปอง 3. เลขสูตรนำโชค 4. รับสิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันนะครับ พี่ๆสามารถโอนค่าสมาชิกมาที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ ธนาคาร SCB ครับ หรือว่าไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ หลังจากโอนแล้วสามารถแอดไลน์หมอแมนมาได้โดยตรงนะครับ โดยที่ ID Line นั้นเป็นเบอร์โทรนะครับ แต่อย่าไปคลิกที่ช่องหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ให้คลิกที่ช่อง ID นะครับ แล้วกรอกเบอร์โทรลงไปนะครับ หลังจากแอดมาแล้วนะครับ พี่ๆส่งสลิปมาได้เลยนะครับ แล้วแจ้งว่าขอเข้ากลุ่ม เดี๋ยวหมอแมนจะส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มครับ แล้วพบกันในกลุ่มนะครับ
อันดับที่ 7 ครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีพิจิกนะครับสื่อนำโชคของคุณนะครับจะมาจากโชคทางไกลโชคจากต่างประเทศนะครับญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายก็นำโชคให้คุณได้รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคคุณมีเกณฑ์จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือสิ่งของที่เป็นการมูเตลูต่างๆครับเครื่องรางของขลังต่างๆเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นมีโชคจากความฝัน อันดับที่ 6 ครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีมิถุนนะครับสื่อนำโชคนะครับจะมาจากตัวของคุณเองนะครับคุณสามารถซื้อวันเดือนปีเกิดของคุณได้นะครับนอกจากนั้นนะครับสื่อนำโชคยังมาจากญาติที่เป็นเพศหญิงอาจจะเป็นญาติพี่น้องก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งคู่ครองคนรักก็สามารถที่จะนำโชคได้นะครับและคุณเองยังมีดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคด้วยนะครับเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นมีโอกาสได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งเร้นลับนะครับอันดับที่ 5 ครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีสิงห์นั่นเองครับสื่อนำโชคมาจากตัวของคุณเองครับคุณสามารถลองลุ้นเลขวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดของตัวเองได้ครับจุดที่ 2 คือเลขบัญชีธนาคารรหัส ATM เลขเกี่ยวกับการเงินต่างๆนะครับและก็ยังเป็นราศีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคด้วยนะครับมีโอกาสได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับนะครับการมูเตลูนะครับก็จะนำโชคมาให้คุณได้ครับอันดับที่ 4 นะครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีมีนนะครับสื่อนำโชคของคุณครับมีโอกาสจะได้มาจากบุตรบริวารนะครับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือแม้กระทั่งน้องหมาน้องแมวที่เราเลี้ยงที่เราอุปการะเขานี่แหละครับจะเป็นสื่อนำโชคให้เราได้ซ้ำยังมีโชคจากต่างประเทศด้วยนะครับมีโชคต่างไกลนะบางทีไม่ถูกสลากไทย <laughs> ไปถูกของต่างประเทศก็เป็นไปได้นะครับแล้วคุณก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้โชคจากเพศตรงข้ามด้วยนะครับไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นสามีหรือภรรยาของเราหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเพียงแค่คนคุยกันก็มีสิทธิ์นำโชคได้ครับอันดับที่3ครับราศีและลัคนาราศีกันครับสื่อนำโชคของคุณพิจารณาจากคุณแม่เลยนะครับญาติที่เป็นผู้หญิงนะครับจะเป็นญาติพี่น้องที่อายุมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้ขอให้เป็นเพศหญิงครับอีกจุดหนึ่งคือเลขบัญชีธนาคารหรือรหัส ATM ของตัวคุณเองครับลองนำมาลุ้นดูนะครับเผื่อจะมีโชคนะครับอันดับที่2ครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี มังกรครับสื่อนำโชคพิจารณาจากบุตรบริวารครับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับหรือว่าลูกหลานที่คุณนั้นเป็นคนดูแลอยู่นะครับและยังมีสิทธิ์ที่จะได้สื่อนำโชคจากคู่ครองหรือเพศตรงข้ามด้วยนะครับรวมไปถึงญาติที่เป็นเพศหญิงนะครับจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้หรือเลขเกี่ยวกับคุณแม่เราครับและอันดับที่1ครับแชมเปี้ยนของเราสำหรับ7ราศีที่จะมีโชคครับอันดับที่1ได้แก่ราศีและลัคนาราศีกรกฎครับสื่อนำโชคของคุณนะครับพิจารณาจากที่อยู่อาศัยของคุณนะครับก็เลขบ้านเลขคอนโดเลขห้องเช่าแล้วก็ยวดยานพาหนะของคุณเองก็จะนำโชคให้ด้วยนะครับเลขรถเนี่ยนะครับที่เราขับทุกวันไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่า รถยนต์ก็ได้นะครับอีกจุดหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้ครับก็คือโชคจากตัวคุณเองครับลองซื้อวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดดูนะครับดาวประจำตัวโคจรได้ราชาโชคและถ้าคุณมีญาติที่เป็นผู้หญิงนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องกับดวงชะตาในช่วงนี้นะครับสามารถซื้อเลขเกี่ยวกับญาติผู้หญิงได้เลยครับอย่าลืมกดหัวใจกดคอมเมนต์น้อมรับคำทำนายเพื่อเปิดดวงได้เลยนะครับ